ไหลมาครับไหลมา
我的个大小手。
เสียงดังฟังชัดนะครับ ตอนนี้บาวบูเองกับยางเขามาด้านในแล้วพี่น้องเอ๋ยนะฮะ สวยงาม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดีพี่น้องนะฮะสวัสดี หลังวันสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สิบหกนะฮะเมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ เก็บภาพบรรยากาศนะฮะวัน อ่าหลังวันสงกรานต์แล้ว ตอนนี้บ่าวโบอยู่ที่วัดพระแก้วครับท่านผู้ชมครับ ทัวร์จีนมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ๋ย ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูทางออกนะครับ ฝากฝั่งกะมี่เด้อพี่น้องเด้อนะฮะฝั่งนั้นก็เตรียมพร้อมแล้วนะฮะฝั่งนี้ก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่ออกจากอ่านาวัดนะฮะ เดี๋ยวบาบูจะไปถ่ายฝั่งที่ อ่าด้านเขาเนาะพี่น้องเนาะ ต้องยอมรับครับประเทศไทยครับ มีวิธีการจัดการยังไงถึงดึงดูดใจนักท่องเที่ยวนะครับ ถ้าไม่มีดีนะฮะประเทศไทยคงไม่ยืนหยัดขนาดนี้นะฮะ นี่คือนักท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมครับที่ บอกเลยว่าหลั่งไหล มาเที่ยวเมืองไทยนะฮะ สวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งนะฮะสวัสดี ตอนเที่ยงนะฮะ วันที่สิบหกเมษายนมากันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่หยุดเลยนะครับไหลมาครับไหลมาเหมือนน้ำ วันนี้วัดพระแก้วเปิดให้เข้าฟรีนะฮะท่านผู้ชมครับ มุมนี้นะฮะจะเป็น วัดพระแก้วนะฮะจะมองเห็นอย่างสวยงามเลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะวันนี้คือวันที่สิบหกนะฮะเมษาวัดพระแก้วนะฮะจะเปิดให้เข้าฟรีนะฮะ สำหรับท่านใดที่นะฮะอยากจะมาสักการะองค์พระแก้วมรกตนะฮะเชิญได้นะครับ นี่เลยครับท่านผู้ชมครับ ไหลมาครับไหลมา
我的个大小手。
เสียงดังฟังชัดนะครับ คือบ่าวโบจะเดินเข้าไปด้านในนะครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้เนี่ยที่ว่าเขาไปรอบนึงแล้วออกมาใหม่เนาะ โอ้โห โอ้โห วันนี้มื้อนี้แน่นอีหลีพี่น้องเอ๋ย บอกเลยว่าแน่นกว่าเมื่อวาน นี่แหละคือความมีเสน่ห์ครับท่านผู้ชมครับไม่แปลกใจแหละครับบ่แปลกใจว่าเป็นอย่างนะฮะ นักท่องเที่ยวถึงได้หลงไหลอยากมาเที่ยวเมืองไทยหลายขนาดนี้ สวยหล่อสวยหล่อกันทั้งนั้นเลยนะครับ เลยนะฮะด้านหลังก็บอกเลยว่าโอ้โหสุดยอดเลย นี่คือวัดพระแก้วนะครับ โอ้โห แค่นี้ก็เกินคุ้มแล้ว แค่นี้ก็เกินคุ้มหลายแล้วพี่น้องเอ้ยงามแห้ง งามแห้งงามงามคักเนาะ
这个通道，挖这个通道在地下，这些都是宝物挖出来的，这些东西都是古代五成外国人的通道。你们现在当老。
ท่านผู้ชมครับเนี่ยบ่าวเองก็ถือว่า จำข้อมูลผิดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ถือว่าเปิดเข้าฟรีเมื่อวานนี้นะฮะแต่มามื้อนี้ก็เพิ่นบ่ได้เปิดให้เข้าฟรี จังได๋ก็ พลาดเนาะต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนำหลายๆบ่ได้เก็บภาพบรรยากาศด้านในเก็บภาพบรรยากาศด้านนอก ได้เพียงส่ำนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้น่าเห็นใจตัวเองนะ น่าเสียดายโอกาสดีๆเมื่อวานนี้เพิ่นเปิดให้เข้าชมฟรีแต่ว่าบ่มาบ่ทันเนาะเพิ่นเปิดแค่ช่วงเวลาเก้าโมงเท่านั้นเอง
哎，你推一会儿，你拿着。
โอ้โหพี่น้องเอ๋ย
来说来，ดูดิตัวละซื้อตัวมีปัญหาแน่วันนี้ช่วงนี้เนี่ยของผมไกด์ผู้ช่วยเนี่ย แล้วมาให้
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับไม่ได้เข้าฟรีนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับจำไว้นะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าวันที่สิบห้าเมษายนของทุกปีนะครับเข้าฟรีนะฮะ แต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่บ่าวพุทธจะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะ
เขาไม่ฟรีไหนก็ไม่ฟรีเขาให้กดบัตร
当了七十年的国王，照顾他的民族百姓，照顾的特别好，所以百姓爱他爱的。
จากมุมนี้บ่าวโบกับยางออกมาด้านนอกทุกท่านนะฮะเก็บภาพบรรยากาศด้านนอกให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะฮะหลังจากที่เขาไปด้านในนะฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าอ่า บ่ได้เขารับชมฟรีเนาะเพราะว่า อ่า มื้อนี้วันที่สิบหกเพิ่นว่าให้เขาชมฟรีวันที่สิบห้าแต่ว่าถามเจ้าหน้าที่ด้านนอกเพิ่นว่าให้เขาชมฟรีก็เลยผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกัน ยังเหนียวแน่นครับท่านผู้ชมครับนะฮะอยากดูของแท้อยากเห็นของแท้ให้มาเบิ่งที่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะของจริง แน่นอน
只有这么大，不会长大，这么大。
ของกินของขายขายดีครับ จากวัดพระแก้วนะครับต่อที่ท่าเรือท่าช้างนะครับเพื่อจะ ไปรับชมความงามนะฮะ ของแม่น้ำมหัศจรรย์นะครับแม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งนี้คือประตูทางออกนะครับประตูวิมานเทเวศ ฝั่งนี้ก็จะเป็นถนนมหาราชนะครับ ถนนมหาราชที่ อาจจะไปเชื่อมต่อฝั่งนู้นจะเป็นท่าเรือท่าช้าง บาวโบก็อาจจะผ่านอุโมงค์นะฮะ ลอดใต้อุโมงค์แล้วเพราะว่าจะบอขึ้นไปถนนนะฮะเพราะว่าเกิดความอันตราย ตอนนี้บรรยากาศเหมือนตัวเองไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะครับจะได้ยินเสียง เสียงดังสถานฟ้าเลยนะครับ ครับ จากฝั่งวัดพระแก้วนะฮะข้ามฟากมาฝั่งนี้นะครับก็จะเห็นนักท่องเที่ยวที่จะรอนะฮะ รอลงเรือนะครับเพื่อจะ ชมความมหัศจรรย์ของสายน้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้สวยมากครับสวยมาก
สิบหกบาทบอกก็สิบหกบาทหรอก
ว้าวพี่น้องเอ๋ยสวยนะครับสวยงามเลยครับ ตอนนี้เราจะลงเรือนะครับลงเรือไปที่ท่าน้ำ อ่า ไอคอนสยามนะครับ วันนี้นะจะพามาชมความสวยความงามนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับวันนี้ ความสวยความงามนะฮะของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นได้ ในหลายพื้นที่ ท่านผู้ชมครับจากวัดพระแก้วนะฮะตอนนี้บ่าวโบ้ก็อยู่ที่ท่าเรือนะครับท่าช้างนักท่องเที่ยวก็รอที่จะลงเรือนะฮะเพื่อจะชมความสวยงามของแม่น้ำเจ้าพระยาอย่างที่บ่าวโบ้ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปบ่าวโบ้จะเดินทางไปที่ไอคอนสยามนะฮะท่านผู้ชมท่านใดที่ชื่นชอบหรือว่าติดตามรับชมก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้เอาไว้นะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวโบ้นะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับ